ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะฮะและรอบนี้ผมก็มาพูดคุยในเรื่องของคานหน้ากันดีกว่านะทุกคนผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับคานหน้ามาแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นมันเป็นแบบอะไรที่แบบ ยอดวิวเยอะนะแต่ว่า หน้ามันลอยๆอ่ะ <laughs> ตอนนั้นใช้แบบตัดต่อใช้แบบ green screen ด้วยตอนนี้ก็เอาแบบนี้แล้วกันนะทุกคนก็ วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของคานหน้าระบบปิดกับระบบเปิดว่ามันแตกต่างกันยังไงแบบไหนอะไรยังไงกันนะฮะเดี๋ยวเรามาลองติดตามชมในคลิปนี้กันดีกว่านะครับ
ไถลุ้นโชคกับนิวฮอลแลนด์สายใต้วันนี้นะครับลุ้นโชคใหญ่จัดให้แบบจุกๆมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาทสำหรับท่านใดที่ซื้อรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์กับนิวฮอลแลนด์สายใต้วันนี้นะครับลุ้นรับรางวัลที่หนึ่งครับรถกระบะอีซูรุ่น V-Cross โฟร์ Wheel มูลค่า หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทจำนวน สาม รางวัลนะครับรางวัลที่สองเป็นรถกระบะอีซูไฮแลนเดอร์มูลค่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทจำนวน สาม รางวัลนะครับรางวัลที่สามเป็นรถกระบะอีซูสปาร์คนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท สาม รางวัลนะครับรางวัลที่สี่รถจักรยาน All New Honda Scoopy i สองพันยี่สิบสาม ครับยี่สิบสอง มูลค่า ห้าหมื่นสี่พัน บาทจำนวน สิบห้า รางวัลนะฮะรางวัลที่ห้า บัตรกำนัลโลตัส gift card มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทจำนวน สามสิบ รางวัลนะครับจับรางวัลครั้งแรกนะครับวันศุกร์ที่สามเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับจับรางวัลครั้งที่สองนะครับวันที่แปดธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับจับรางวัลครั้งที่สามครั้งสุดท้ายนะครับวันอังคารที่เก้ามกราคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับยิ่งซื้อก่อนยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นโชคต่อนะครับเพราะว่าคนที่ตกจากรอบแรกสามารถจับรอบสองและรอบสามได้นั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ New Holland สายใต้ไถลุ้นโชค
เดี๋ยวเราจะมาแยกกันดีกว่านะครับว่าคานหน้าระบบปิดที่เป็นแบบ bevel gear แล้วก็คานหน้าระบบเปิดที่เป็นแบบ planetary gear นะครับ มันเป็นลักษณะยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คานหน้าระบบปิดกันก่อนดีกว่านะครับว่าเขามีลักษณะกันเป็นแบบไหนนะฮะ คานหน้าระบบปิดนะครับส่วนประกอบและลักษณะฮะก็อันแรกเลยก็คือปิดมิดชิดนะครับไม่มีรูไม่มีช่องว่างกันน้ำกันฝุ่นได้ดีมากๆนะครับส่วนใหญ่ก็เหมาะสำหรับงานน้ำลุยงานน้ำได้ดีนะครับมีความคล่องตัวสูงครับอันที่สองคือชิ้นส่วนเขาน้อยนะครับแล้วก็ง่ายต่อการดูแลรักษามากๆสำหรับคานหน้าระบบปิดนะครับส่วนประกอบของคานหน้าระบบปิดที่มันน้อยชิ้นนะครับก็จะมีนะครับจะเห็นเป็นเฟืองเพลาขับแล้วก็เฟืองเพลาตั้งตัวบนเพื่อซึ่งไปขบกับเฟืองเพลาขับนะครับแล้วก็มีเพลาตั้งขึ้นมาแล้วก็มีเพลาตั้งตัวล่างที่ไปหมุนกับจานเฟืองตัวใหญ่ที่เป็นจานเฟืองล้อนั่นเองนะครับมันจะมีเฟืองอยู่สี่ตัวนั่นก็คือเฟืองเพลาขับเฟืองเพลาตั้งตัวบนเฟืองเพลาตั้งตัวล่างแล้วก็เฟืองจานตัวใหญ่นั่นเองนะครับนี่ก็คือส่วนประกอบของคานหน้าระบบปิดที่เห็นโดยทั่วไปที่อยู่ในรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กแถวบ้านเรานั่นเองนะครับอันที่จริงนะครับคานหน้าของระบบปิดเนี่ยมันมีเลเวลมีเกรดระดับของคานด้วยว่ามีคานหน้าแบบงานอเนกประสงค์กับงานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีเลเวลของเขาอยู่นะครับอย่าง John Deere สามศูนย์สามหก อี เนี่ยมันจะมีคานหน้าอยู่สองแบบนั่นคือคานหน้าตัวที่เป็นคานเล็กเป็นแบบอเนกประสงค์หรือว่าคานหน้าที่ใช้ทั่วไปหรือ John Deere เรียกว่า Heavy
แต่ผมเรียกว่าเป็นคานหน้าทั่วไปดีกว่านะครับคานหน้าระบบปิดส่วนใหญ่ในรุ่นเล็กจะไม่มี Limited Slip นะครับ แต่ว่าของ Kubota เนี่ยเขาจะเริ่มมี Limited Slip ในรุ่นของ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ขึ้นไป พวกนี้จะมี Limited Slip ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของ Limited Slip คืออะไรกันก่อนดีกว่า Limited Slip เนี่ยมันก็คือการที่รถท่านสังเกตว่าเวลาล้อหน้ามันฟรีเยอะๆเนี่ยล้อส่วนใหญ่เขาจะหมุนอยู่ข้างเดียวในข้างที่มัน ไม่มีแรงกระทำด้วย สมมุติล้อหน้าฝั่งซ้ายฟรีอย่างเงี้ยล้อฝั่งขวาเนี่ยหมดสิทธิ์หมุนเลยครับ เพราะว่าล้อวันนี้ฝั่งนี้มันฟรีทิ้งแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ล้อหน้าฝั่งซ้ายมีการจับกันเกิดขึ้นจับแน่นๆเลยนะครับล้อหน้าฝั่งขวาก็จะเกิดการหมุนนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ ค่าคานหน้ามีระบบ Limited Slip ทีนี้นะครับ เมื่อเกิดการฟรีไปนานๆจนถึงรอบของเขานะฮะไปจนถึงรอบของที่ Limited Slip ทำงานนะครับ ตัว Limited Slip ก็จะเกิดการบีบ หรืออัดออกหรืออัดเข้านะครับ มันจะมีการอัดออกหรืออัดเข้าแล้วแต่รุ่นของเขาแล้วกันนะครับทำให้เกิดการล็อกของล้อเกิดขึ้น ทั้งสองฝั่งจะหมุนพร้อมกันนั่นเองนะครับ แต่นะฮะข้อคำเตือนในการ Limited Slip ของรถแทรกเตอร์นะครับ อย่าพยายามเลี้ยวพวงมาลัยไปซ้ายหรือไปขวานะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการเสียหายเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเฟืองมันหมุนพร้อมกันนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเรื่องของ Limited Slip นั่นเองนะครับ เป็นการเสริมเข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับ เรามาดูคานหน้าระบบเปิดกันบ้างนะครับ ว่ามีส่วนองค์ประกอบนะครับ ส่วนประกอบและลักษณะแบบไหนนะครับคานหน้าระบบเปิดก็ส่วนใหญ่นะครับจะมีลักษณะใหญ่ดูแข็งแรงทนทาน เช่นกันนะครับคานหน้าระบบเปิดก็จะมีเลเวลของคานเช่นเดียวกัน ก็จะแบ่งออกเป็นงานอเนกประสงค์งานทั่วไปแล้วก็งานหนักนั่นเองนะครับ คืองานอเนกประสงค์ก็จะเล็กหน่อย งานทั่วไปก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย งานหนักก็จะบิ๊กเบิ้มอลังการเลยทีนี้นะครับ คือเขาจะมีแบ่งออกเป็น สาม แบบนั่นเอง และนะฮะคานหน้าแบบระบบเปิดนี่แยกประเภทของคานเป็น สาม แบบนะครับนั่นก็คือคานตรงแบบทั่วไปที่เราเห็นทั่วไปกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คานตรงที่มีระบบกันสะเทือนนั่นเองนะฮะอันสุดท้ายก็คือคานระบบเปิดเป็นแบบปีกนกนะครับ ซึ่ง สอง อันที่กล่าวมาถึงเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดไซส์ใหญ่มากๆ ไซส์สองร้อยแรงม้าขึ้นไปนะครับ และที่กล่าวมานะครับคานหน้าระบบเปิดก็คือเป็นแบบเฟือง planetary เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าของคูโบต้าเนี่ยมันเป็นเฟืองเป็นแบบ bevel gear แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น เอ็ม เจ็ดแปดศูนย์แปด ขึ้นไปก็จะมีเฟือง planetary ด้วยที่คานหน้านะครับนั่นก็คือเขาจะมีเฟืองเพลาขับ แล้วก็เฟืองเพลาตั้งตัวบน แล้วก็เฟืองเพลาตั้งตัวล่าง ไปขับกับ planetary gear อ้อสุดยอดผมบอกเลยว่าของคูโบต้าจะมีการใช้งานทั้งสองแบบนะฮะทั้ง bevel gear แล้วก็ planetary gear นั่นเองนะครับ ทีนี้คานหน้าระบบเปิดเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ จะมี limited slip นะครับ และอย่างที่บอกนะครับ ข้อห้ามของการใช้ limited slip นี่ก็คือนะครับ ถ้าส่วนใหญ่ รถที่เป็นคานหน้าแบบนี้จะมี limited อยู่แล้ว มันจะใช้ระบบทั้งแบบล็อกอัตโนมัติเมื่อมีการหมุนรอบขึ้นสูง หรือจะมีแบบไฟฟ้าเลยนะครับ ใช้การกดโดยใช้น้ำมันไฮดรอลิก หรือน้ำมันเกียร์นะครับ อัดเข้าไปที่ solenoid นะครับ ให้เกิดการทำงานของ Limited Slip นะครับ จังหวะนี้นะครับทุกคนห้ามเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ ผมบอกไว้เลยนะฮะ ทีนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่างานประเภทไหนที่เหมาะสำหรับคานหน้าแต่ละประเภทกันบ้างดีกว่านะครับคานหน้าระบบปิดนะครับเหมาะสำหรับงานนาน้ำงานน้ำงานที่เจอน้ำเยอะๆนะครับ งานที่มีความคล่องตัวสูงของรถขนาดเล็กนะทุกคน ผมบอกเลยงานที่มีความคล่องตัวสูงของรถขนาดเล็กนะครับ สามารถแบบซิกแซกเลี้ยวไปมาได้ง่าย มีความคล่องตัวเข้าที่แคบหรือว่ากับงานได้ง่ายนะครับ และอีกอันนึงครับงานที่ไม่ต้องการแรงกดของหน้าดินเยอะนะฮะ แต่ว่าตรงนี้นะครับต้องไม่ใช่งานหนักนะ เพราะว่าถ้าเป็นงานหนักต้องการแรงกดของหน้าดินที่ค่อนข้างสูงอยู่ เช่นรถที่เป็นพวกรถตัดหญ้าสนามกอล์ฟหรือรถตัดหญ้าแบบทั่วไปนะครับ ส่วนคานหน้าระบบเปิดนะครับ งานประเภทที่เหมาะก็คืองานหนักๆเลย เพราะว่าคานหน้าระบบเปิดที่จะมีความแข็งแรงทนทานสูงมากกว่าคานหน้าระบบปิดนะครับงานที่ต้องการแรงลากสูงและต้องใช้ โฟร์ wheel แบบเยอะๆนะครับ ที่จริงนะไอ้คานหน้าระบบเปิดถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยมันมีความคล่องตัวนะครับ วงเลี้ยวมันแคบมากๆ ความคล่องตัวก็สูงสุดๆ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปการพัฒนาด้านๆของเทคโนโลยีของคานหน้าแบบระบบเปิดเนี่ยมันก็สูงยิ่งขึ้นครับ อย่างที่ผมไปลองนะรถของพี่ต๋องนะขับกับรถวงเลี้ยวแคบกว่ารถญี่ปุ่นที่เป็นรุ่นแรงม้า เก้าสิบห้า แรง และอีกอันหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คืองานแบกรับน้ำหนักของคานหน้า อย่างเช่นงานพวกบุ้งกี่นะครับ ถ้าคานหน้าระบบที่มีเฟืองเพลาตั้งตัวบนกับเฟืองเพลาตั้งตัวล่างเนี่ยมันจะขบกันน้ำหนักมันจะกดลงจากด้านบนสู่ด้านล่างนะครับ คานหน้าระบบเปิดเนี่ยจะใช้งานได้ดีกว่าคานหน้าระบบปิดนะจ๊ะ ทีนี้ในบ้านเรานะครับคูโบต้าในบ้านเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้น เอ็ม เจ็ด คันเดียวของคูโบต้าเป็นคานหน้าเป็นระบบปิด แต่ทีนี้ตั้งแต่ เจ็ดแปด ขึ้นไปก็เป็นคานหน้าระบบปิดที่ใช้เฟือง planetary ในการทำงานนั่นเองนะครับอ้อผมลืมบอกไป planetary gear เนี่ยการทำงานของ planetary gear เนี่ยก็คือนะครับมันจะมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมดเอาเป็น สี่ ชิ้นหลักๆแล้วกันนะครับนั่นก็คือ sun gear ก็คือเฟืองเกียร์ตัวกลาง แล้วก็เฟืองสามเกลอ ที่เรียกว่า planetary gear นั่นเองนะครับแล้วก็เฟืองวงรอบนะครับเป็น ring gear นั่นเองนะครับแล้วก็มีแผ่นสามเหลี่ยมหรือแผ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เขาผลิตที่เป็นสามรูที่คอยจับกับเจ้าตัว planetary gear นั่นเองนะครับก็จะมี สี่ สามจุดสี่ จุดใหญ่ๆ ตรงนี้ที่เป็นส่วนประกอบนะครับและก็การทำงานของ planetary gear เนี่ยสามารถส่งกำลังได้ดีส่งกำลังได้สูงมากกว่าแบบ bevel gear นั่นเอง แต่ว่าคูโบต้าเขาก็มี planetary gear ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอันแรกของเขาคือมาเป็นแบบเฟืองเพลาตั้งก่อนเป็น bevel มาก่อนนะครับ และทีนี้รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่นไหนที่ใช้คานหน้าระบบเปิด นะฮะก็มีครับก็เป็นรุ่น Tractor ที่เป็นซีรีส์ของ เอ็ม เจ็ด ขีดนะไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะทุกคนเป็น เอ็ม เจ็ด แล้วก็ขีดหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งหกสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง อะไรเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าขึ้นไปเงี้ยแล้วก็มี เอ็ม แปด ด้วยทุกคน ที่เป็นคานหน้าระบบเปิดนั่นเองนะครับจบไปแล้วสำหรับคานหน้านะครับประเภทของคานหน้าเนี่ยระบบปิดระบบเปิดเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าอันไหนด้อยหรือดีกว่ากันเพียงแต่ว่าเราเลือกใช้ให้มันถูกว่างานของเราที่ใช้มันเหมาะกับคานหน้าประเภทไหนมากกว่านะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบก็ ชื่นชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นไปนะครับหรืออยากจะใช้ให้ถูกวิธีหรือจะใช้ให้ถูกแบบถูกกาลเทศะของสถานที่ทำงานของตัวเองก็ตามสบายนะฮะ ผมก็บอกได้แค่นี้แหละว่าตัวไหนมันจะดีหรือไม่ดีนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ